จากการพัฒนาเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์อย่างก้าวกระโดด ส่งผลให้มีการนำระบบอัตโนมัติมาใช้ในสายการผลิตแทนแรงงานคนมากขึ้น จึงเป็นที่มาของการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่ 3 ยุคที่ทำให้การผลิตสินค้าได้รวดเร็วขึ้น จำนวนมากขึ้น สินค้ามีความละเอียดซับซ้อนมากขึ้น และที่สำคัญคือ ราคาถูกลง
การปฏิวัติอุตสาหกรรมยุคที่3เนี่ยนะคะมันเกิดขึ้นตอนไหนอาจจะไม่มีใคร นึกถึงมันสักเท่าไหร่นักนะคะการปฏิวัติยุคนี้เนี่ยเราเรียกว่าปฏิวัติดิจิทัล นะคะประเทศที่ทำการปฏิวัติอันนี้เนี่ยจริงๆเขาอาจจะไม่รู้ตัวนะคะแต่ว่ามันมี invention บางอย่างเกิดขึ้นนะตอนนั้นก็คือที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ประมาณช่วงยุคปี 1960 กว่านะคะเมื่อกี้เราพูดถึงปฏิวัติอุตสาหกรรมยุคที่2ว่า เทคโนโลยีส่วนใหญ่เนี่ยไปอยู่ทางการทหารซะเป็นส่วนใหญ่นะคะทีนี้เนี่ยสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยขึ้นมาเป็นมหาอำนาจแทนประเทศอังกฤษนะคะแต่ก็ยังถือว่าเป็นพันธมิตรกันอยู่เนี่ยณตอนนั้นเองเนี่ยนะคะประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นประเทศแรกเนี่ย ที่รู้จักการส่งข้อมูลผ่านทางระบบอิเล็กทรอนิกส์ก็คือสายโทรศัพท์นี่แหละค่ะ แต่เป็นการส่งข้อมูลแบบเป็น text short message นะคะเราเรียกมันว่า EDI ซึ่งตอนแรกนั้นน่ะ คนในทางการทหารเนี่ยนะคะเวลาเขาจะส่งข้อมูลเนี่ยรหัสมอร์สเนี่ยอาจจะถูกแฮกได้ นะคะก็เลยใช้ EDI ส่งข้อมูลตรงนั้นนะคะ พัฒนาไปไปมาๆเรื่อยๆซึ่งหน่วยงานที่เข้ามาช่วยประเทศในการพัฒนาก็จะเป็นพวกมหาวิทยาลัยใหญ่ๆนะคะอย่างเช่น UCLA Stanford หรือว่าตัว MIT เองก็ตามเนี่ยนะคะซึ่งอเมริกาเนี่ยมีเขาเรียกว่ามี system ของมหาวิทยาลัยที่เข้มแข็งแล้วก็การวิจัยเนี่ยแลบใหญ่ๆที่เป็น National Lab จะอยู่ในมหาวิทยาลัยเท่านั้นนะคะทีนี้เนี่ยเขาก็มีการทำ test กันตอนนั้นเนี่ยเราเกิดสิ่งที่เรียกว่า การพยายามส่ง ข้อมูลผ่านทางระบบอิเล็กทรอนิกส์นะคะเรามี ARPANET ขึ้นครั้งแรก ARPANET เนี่ยเป็นยุคเริ่มต้นของระบบอินเทอร์เน็ตนะคะณตอนนั้นเนี่ยนะคะก็มีการทดลองส่งข้อมูลจาก lab ที่ UCLA ไปที่ lab ที่ซานฟรานซิสโกคือที่ แถวแถวสแตนฟอร์ดนะคะแล้วก็มีการส่งข้ามฝั่ง ไปที่ MIT ซึ่งตอนนั้นเนี่ยนะคะ อเมริกาก็เลยบอกว่าเขาค้นพบอินเทอร์เน็ตนะคะประมาณช่วงปี 1968 ประมาณนั้นนะคะ แต่ณปัจจุบันที่เราใช้อินเทอร์เน็ตกันเนี่ยนะคะมันเกิดจากการพัฒนายุคนั้น ในการใช้เฉพาะในวงการทหารเนี่ยนะคะตอนหลังเนี่ยเขาเริ่มเห็นว่าเทคโนโลยีนี้เนี่ยมันน่าจะมีประโยชน์มากกว่าถ้าเราเอาออกมาใช้ในเชิงพาณิชย์ นะคะแล้วก็เพื่อสร้างความสามารถหรือว่าขีดความสามารถในการแข่งขันของอเมริกาเองเนี่ยการที่เขามี เอาอินเทอร์เน็ตเนี่ยออกมาใช้ในเชิงพาณิชย์เนี่ยมันทำให้เกิดธุรกิจที่เป็นธุรกิจด้านอินเทอร์เน็ตเกิดขึ้นมานะคะซึ่งณปัจจุบันเนี่ยเราเห็นอยู่นะคะว่าบริษัทใหญ่ๆอย่างเช่น Microsoft Google หรือแม้กระทั่ง Facebook ก็ตามเนี่ยนะคะที่มันเกิดมายุคหลังๆเนี่ยมันเป็นผลพลอยได้จากการคิดค้นเทคโนโลยีตรงนั้นเนี่ยมันก็เลยเรียกว่าเป็นการปฏิวัติดิจิทัลณตอนนั้นเนี่ยนะคะคนเริ่มรู้จักอินเทอร์เน็ตนะคะคนเริ่มมีการใช้อินเทอร์เน็ตทีนี้ในวงการสังคมในภาคสังคมก่อนละกันนะคะการปฏิวัติตรงนี้เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นนะคะเราจะสังเกตว่าในช่วงปี 1980 1990 มันจะมีคำที่เรา รู้จักเป็นคำใหม่แล้วก็ราชบัณฑิตต้อง มีการบัญญัติศัพท์นี้ขึ้นมาใหม่นะคะก็คือคำว่าโลกาภิวัตน์ หรือ globalization นะคะตรงนี้เนี่ยมันเกิดจากการที่ว่าข้อมูลค่ะจากทั่วโลกเนี่ยมันสามารถที่จะโอนถ่ายกันได้นะคะไม่ว่าจะเป็นคือเราจะพูดว่ายังไงดีตอนนั้นเนี่ยนะคะตั้งแต่ยุค2แล้วเราเริ่มมีการ ทำเขาเรียกการลงทุนมหาศาลอย่างที่เคยกล่าวไว้ว่า ไม่ว่าจะทรัพยากรอะไรก็ตามลงไปหมดนะคะเผาผลาญตรงนี้ให้หมดในยุคนี้อะไรประมาณนี้นะคะ ทุนด้วยอันนี้เราพูดถึงเงินนะคะเงินหรือทุนเนี่ยมันก็เลยเกิดลัทธิเรียกว่าทุนนิยมขึ้นมานะคะแล้วในสหรัฐอเมริกาเนี่ยลัทธิเนี้ย มันแพร่กระจายออกไปเร็วมากเลยโดยผ่านระบบอินเทอร์เน็ต นะคะเราเกิดในยุคนี้มี สถาบันการเงินเกิดขึ้นที่เขาเรียกว่าเป็นบริษัท finance นะคะแล้วก็มีในเรื่องของตลาดหุ้นเกิดขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมีตลาดหุ้นเกิดขึ้นทั่วโลกนะคะการโยกย้ายทรัพย์สินที่เป็นเงินนะคะอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่เราเรียกว่า globalization เนี่ยก็คือเกิดการเคลื่อนย้ายทุนทั่วโลก นะคะมันไม่ใช่แค่นั้นค่ะมันก็จะมีการเคลื่อนย้ายในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรม culture ต่างๆนะคะหรือแม้กระทั่งการถ่ายทอดเทคโนโลยี ที่เป็นเรื่องพื้นฐานของโลกนี้ว่าเราจะพัฒนาไปได้ยังไงเนี่ยนะคะมันก็ถูกถ่ายทอดผ่านระบบอินเทอร์เน็ตด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ ในยุคอุตสาหกรรมการปฏิวัติอุตสาหกรรมยุคที่ 3 หรือการปฏิวัติดิจิทัลเนี่ยหลายๆคนอาจจะไม่ได้พูดถึงในภาคการผลิตมากนัก นะคะเพราะว่าหลายๆคนจะโฟกัสไปที่ว่าไอ้ตัวเทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตเนี่ยที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นวงกว้างในวงสังคม เชิงกว้างนะคะแต่ในภาคการผลิตเองเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกันนะคะเราจะสังเกตว่าเครื่องจักรที่ใช้ในภาคการผลิตก่อนหน้านี้ นะคะกับ 10 ปีหรือ 20 ปีผ่านไปเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มี advancement อะไรมากมาย นะคะอย่างมากก็อาจจะ มี precision มากขึ้นคือแม่นยำมากขึ้นหรือว่าสามารถที่จะทำงานได้รวดเร็วขึ้นแต่ฟังก์ชันก็เดิมๆนะคะแต่เมื่อมีอินเทอร์เน็ตเข้ามาปุ๊บมีคอมพิวเตอร์นะคะซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่มาก่อนหน้านี้นะคะก่อนอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็จะเริ่มมีคอมพิวเตอร์ขึ้นมาเนี่ย การเอาคอมพิวเตอร์มาผนวกกับเครื่องจักรที่เป็น machine นะคะทำให้มันมีความฉลาดมากขึ้นนะคะหรือว่ามีเขาเรียกว่าความแม่นยำมากขึ้นในเรื่องของการบอกค่าต่างๆอะไรเงี้ยนะคะเริ่มเอามาใช้ในวงการอุตสาหกรรมนะคะมันก็เลยทำให้ในยุคนี้โดยหลังๆเนี่ยนะคะก็การผลิตพูดง่ายๆคือดีขึ้นเร็วขึ้นแม่นยำขึ้นนะคะแล้วก็การทำ mass production เนี่ยสามารถทำได้เยอะขึ้น นะคะ ทรัพยากรก็เลยถูกใช้ไปอย่างรวดเร็วเช่นเดียวกันเราก็จะสังเกตว่าจากการปฏิวัติยุคที่ 2 มาถึงยุคที่3เนี่ยทรัพยากรอาจจะไม่เหลือให้ลูกหลานใช้เลยก็ได้นะคะเพราะ มันเร็วมากการผลิตช่วงนี้นะคะแล้วก็ทรัพยากรเริ่มหายากแล้ว ทรัพยากรเริ่มหายากก็จะมีการแย่งชิงทรัพยากรในรูปแบบที่ไม่ได้ใช้กำลัง นะคะพูดง่ายๆก็คือเริ่มมีการเขาเรียกว่าโอนถ่ายทรัพยากรผ่านทาง สิ่งที่เรียกว่าการ ส่งออกนำเข้าหรือระบบเศรษฐกิจในยุคใหม่ นะคะก็ผ่าน สิ่งที่เรียกว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะ ทีนี้เนี่ยอีกเทคโนโลยีหนึ่งที่มาพร้อมกับอินเทอร์เน็ตมาหลังนิดเดียวก็คือในเรื่องของ World Wide Web นะคะจริงๆแล้วคนคิดค้นเนี่ยอยู่ที่ประเทศอังกฤษนะคะชื่อว่า ทิมเบอร์เนอร์สลีซึ่งคนนี้เนี่ยเป็นคนคิดเว็บเราบอกว่าเราใช้งานอินเทอร์เน็ตได้ยังไงนะคะเขาก็บอกว่าต้องใช้ผ่านเว็บ สิ่งที่เรียกว่าเว็บเบราว์เซอร์หรือว่า World Wide Web เนี่ยค่ะก็คือเป็นสิ่งที่เขาคิดค้นขึ้นมาซึ่งเว็บเนี่ยก็มีวิวัฒนาการขึ้นไปเรื่อยๆจากการที่ไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่ก็คือพิมพ์อะไรไปก็ส่งอย่างนั้นนะคะก็จะเริ่มมีการส่งแทนที่จะเป็นข้อความก็เป็นข้อความยาวๆหรือเป็นอีเมลใหญ่ๆนะคะ หรือตอนนี้ก็เริ่มส่งภาพเริ่มส่งเสียงแล้วเพราะฉะนั้นเว็บก็มีวิวัฒนาการของตัวเองว่าเขาก็เก่งขึ้นฉลาดขึ้นเรื่อยๆนะคะซึ่งอีกหน่อยเนี่ยในยุคหน้าเราก็จะได้เห็นว่าเว็บเนี่ยนะคะก็จะมีวิวัฒนาการในเรื่องที่ว่าเขาเข้าใจเรามากขึ้น
พบกับจุดเปลี่ยนที่ก่อให้เกิดการปฏิวัติอุตสาหกรรมในยุคที่ 4 ได้ในครั้งต่อไปค่ะ